ดูเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องของกาแฟบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่า ไม่ใช่เฉพาะ เชียงใหม่โซนนู้นเนาะที่แบบมีกาแฟ บ้านเราก็มีเหมือนกันนะ ที่เบตงอะไรก็มียะลาก็มีนะคะ แล้วก็ที่ล่าสุดเนี่ยนะคะ ที่สะบ้าย้อยนะคะ รอกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อยนะคะ มีเขาบอกว่าหอม ไม่เปรี้ยวกลมกล่อมนะคะ แล้วเขาก็กำลังจะผลักดันขึ้น GI ส่งเสริมเรื่องของอาชีพของจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของกาแฟนะคะ ก็จะรู้แหละเนาะว่ามันจะรสชาติยังไงนะ โรบัสต้าอะไรอีกนะ แล้วแบบกาแฟมันเยอะมากเลยนะ มีแบบหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีแบบหลายรสชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเวลาเราสั่งกาแฟทีนี่ก็คือลิ้นพันกันเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครที่เป็นคอกาแฟเขาก็จะแบบ รู้เนาะว่าตัวเองชอบแบบไหนนะคะ ชอบแบบขมแบบเปรี้ยวแบบ หวานแบบนุ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราเป็นคนที่แบบไม่ใช่คอกาแฟเราก็จะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ บางทีเราสั่งไปเนี่ย ใจเราอ่ะมีความรู้สึกว่ามันจะต้องแบบนุ่มๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่มาคือไม่ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นจะสั่งอะไรดูนิดนึงนะคะ หรืออาจจะแบบเซิร์ชก่อนนะว่า ไอเนี้ยมันมีรสชาติแบบไหน <laughs> เดี๋ยวแบบสั่งมาแล้วไม่ได้กินนะคะ เพราะมันไม่อร่อยนะคะก็เรื่องของกาแฟนะ ใครที่เป็นคอกาแฟก็จะรู้ว่าโรบัสต้าเนี่ยมันรสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ แต่อันนี้จะเป็นโรบัสต้าแบบที่สะบ้าย้อยนะคะ ซึ่ง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าได้มีการลงพื้นที่นะคะจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วก็ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายนะคะของรัฐบาลในเรื่องของการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ปลูกกาแฟนะคะเนื่องจากว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนเป็นอย่างดีนะคะนอกจากเรื่องของยางพาราเรื่องของปาล์มอะไรอย่างเงี้ยนะคะกาแฟก็เป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจนะในพื้นที่ของเราค่ะซึ่งทางสอบต.และก็หน่วยทหารพัฒนาก็มีการร่วมกันขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนากาแฟโรบัสต้านะคะที่ปัจจุบันถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะคะที่เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยนิยมปลูกกันมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเบตงอำเภอทันโตจังหวัดยะลานะคะแล้วก็อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะซึ่ง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ที่อำเภอสะบ้าย้อยแล้วก็ได้พบกับนายจิรวัฒน์นุ่นศรีนะคะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานรักบ้านเกิดตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยบอกว่าเขาก็เล่านะคะว่าประชาชนเนี่ยที่นี่เนี่ยจะมีความสุขแล้วก็มีความหวังจากโครงการส่งเสริมการปลูกกาแฟเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่านอกจากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ความโดดเด่นของพื้นที่นะคะแล้วก็ คุณจิรวัฒน์ก็ฝากขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะที่ให้การส่งเสริมแล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่นะคะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริงนะคะแล้วก็ฝากกาแฟโรบัสต้าอำเภอสะบ้าย้อยเนี่ยให้ท่านนายกได้ชิมด้วยค่ะซึ่งกาแฟของสะบ้าย้อยเขาบอกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของรสชาตินะคะสืบสายพันธุ์ดั้งเดิมที่มีอายุมากกว่า300ปีนะคะต้นเนี่ยจะอยู่ขึ้นอยู่ริมเชิงเขาบริเวณถ้ำคอกนะคะซึ่งสถานที่นี้เนี่ยเคยเป็นที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานของหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเมื่อครั้งเดินทางไปธุดงค์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะแล้วก็ทางภาครัฐได้ให้การสนับสนุนการขยายพันธุ์โรบัสต้ายอดดำซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของตำบลเขาแดงแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะสามารถขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI นะคะจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาในปีหน้าค่ะแล้วก็จะยกระดับสู่สากลต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้ชิมกาแฟแล้วด้วยนะคะและท่านบอกว่าอร่อยมากชอบหอมแล้วก็ไม่เปรี้ยวไม่ขมมากมีรสชาติกลมกล่อมนะคะอยากให้คอกาแฟเนี่ยได้ลองชิมกันจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ของดีๆประจำถิ่นด้วยประเทศไทยมีของดีเยอะนะคะเราจะต้องช่วยกันบอกต่อของจะได้ขายดีชาวบ้านจะได้มีรายได้เพิ่มและก็ทุกภาคส่วนทั้งรัฐเอกชนภาคประชาชนได้ร่วมมือกันนะคะของพื้นถิ่นเนี่ยสามารถ สามารถไปไกลสู่สากลสู่ต่างชาติตลาดของต่างชาติได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะคะนี่เป็นเรื่องของคอกาแฟนะคะใครที่ชอบดื่มกาแฟก็ลองไปชิมได้นะคะกาแฟโรบัสต้าที่สะบ้าย้อยนะคะว่าจะมีรสชาติอร่อยแล้วก็ถูกปากหรือเปล่านะคะของในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมีของดีๆเยอะแยะมากมายเลยทั้งจะเป็นเรื่องของผลไม้เรื่องของกาแฟก็มีหลายพื้นที่เหมือนกันนะที่เบตงทานโตนราธิวาสก็มีเหมือนกันนะคะที่มันจะเป็นกาแฟชะมดใช่ไหม รู้สึกว่าล่าสุด <laughs> นะคะก็จะมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบกาแฟเนี่ยค่ะก็ลองไปชิมได้นะคะเผื่อจะ รสชาติถูกใจนะคะอาจจะชอบอะไรเงี้ยหรือบางคนเปิดร้านกาแฟ แล้วก็อยากได้เขาเรียกว่าอะไรเมล็ดกาแฟของโรบัสต้าสะบ้าย้อยเนี่ยเอามาขายอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเป็นการส่งเสริมเรื่องของอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะนี่ก็ฝากกันนะคะสำหรับเรื่องของกาแฟค่ะในช่วงของรายการชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวดีกว่านะคะสักแป๊บหนึ่งนะคะไปฟังเพลงกันบ้างดีกว่า ไปฟังเพลง นี้ละกันนะคะเพลงที่มีชื่อว่า เพลงอะไรดีอะคะ Good Boy ดีกว่านะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกัน ในช่วงของสกู๊ปดีๆที่ชายแดนใต้ค่ะใครที่อยากจะฟังงานเพลงเพิ่มเติมกันมานะคะที่ 073532149 ค่ะ